สวัสดีครับ อยู่กับ CAR Magazine Thailand นะครับ วันนี้นะครับก็มีความคืบหน้าของ All New Toyota Alphard โฉมใหม่ ซึ่งคาดว่าจะมีการเปิดตัวในปีหน้า โดยใช้เครื่องยนต์ 2.4 เทอร์โบ และอาจจะมีไฮบริดเข้ามาเสริมทับ ตามด้วยโครงสร้างใหม่นะครับ ใช้ระบบโครงสร้างแบบแพลตฟอร์ม TNGA ซึ่งเป็นมาตรฐานโครงสร้างใหม่ของทาง Toyota ที่อยู่ในรถหลาย ๆ รุ่นที่ออกมาแล้วณปัจจุบันนะครับถ้าหากเราจะพูดถึงรถยนต์ในระดับพรีเมียมแวนนะครับ เชื่อว่าหลาย ๆ คนคงไม่มีใครไม่รู้จัก Toyota Alphard เป็นรถสุดหรูนะครับสำหรับสายผู้บริหารหรือจะใช้ในครอบครัวก็ดี ที่เราเห็นวิ่งกันอยู่นะครับ อย่างมากมายในตามท้องถนน รวมไปถึงในประเทศไทยของเราด้วยก็มีใช้อยู่มากมาย โดยในวันนี้นะครับมีทางความคืบหน้าจากเว็บไซต์ต่างประเทศอย่าง Best Car Web จากประเทศญี่ปุ่น ได้มีการรายงานว่ามีความเป็นไปได้นะครับ ที่รถรุ่นนี้เป็นรถโฉมใหม่แบบ All New ทั้งคันมาเลย ว่าจะมีการเปิดตัวกันในปี 2023 ข้างหน้านี้ที่จะถึง ซึ่งตอนนี้ก็เข้ามาย่างเดือนกันยายนแล้วนะครับ เหลือเวลาอีกแค่ 4 เดือน น่าจะมีความคืบหน้ามากกว่านี้สำหรับ Toyota Alphard ในโฉมปัจจุบัน ถ้าหากเราจะนับอายุขัยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็กินเวลามากกว่า 6 ปีกว่าๆแล้ว เรียกได้ว่ามันก็ได้เวลาอันเหมาะสมอันสมควรแล้วนะครับ ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงสักที โดยมีรายงานว่าโครงสร้างตัวรถของ All New Toyota Alphard จะมาพร้อมกับแพลตฟอร์ม modular อย่าง TNGA หรือเรียกกันว่า Toyota New Global Architecture เป็นรุ่นล่าสุดนะครับ ที่จะใช้จุดศูนย์ถ่วงของตัวรถเนี่ยให้ต่ำลง และมีความแข็งแกร่งมากขึ้นทำให้การขับขี่มีฟีลลิ่งที่กระชับเกาะถนน และก็สนุกสนานมากกว่าเดิม แต่ในขณะเดียวกันนะครับ ก็ยังคงรักษาความสบายสะดวกในการโดยสารเอาไว้เช่นเดิม และในการตกแต่งภายในเนี่ยจะมีความหรูหรามากขึ้น คาดว่านะครับ จะหรูหรามากขึ้นกว่าเดิมและอีกหนึ่งอย่างนะครับที่เราค่อนข้างที่จะให้ความสนใจมากๆนะครับ เป็นพิเศษนั่นก็คือเรื่องของเครื่องยนต์ ที่จะได้มีการวิเคราะห์จากสื่อต่างประเทศนะครับ ว่าจะมาในพิกัด 2.4 ลิตรเทอร์โบ เรียกว่าเทอร์โบก็เป็นเทอร์โบลูกใหม่นะครับ แทนที่เครื่องยนต์ 3.5 ลิตร V6 ที่ใช้อยู่ก่อนหน้านี้ ซึ่งมันจะทำให้ตัวรถใหม่นะครับเป็นแบบ All New มีอัตราการประหยัดที่ยอดเยี่ยมขึ้นกว่าเดิม แต่ก็ต้องหันมาเรื่องความสนใจในเรื่องของเทคโนโลยีใหม่ๆที่อัดเข้าไป ที่ 3.5 กลายมาเป็น 2.4 เทอร์โบ และแรงและประหยัดขึ้นนะครับ เป็นการลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ออกสู่ ชั้นบรรยากาศ นอกจากนั้นนะครับ ยังมีการคาดการณ์ว่าจะมีเครื่องยนต์แบบไฮบริดมาเป็นตัวเลือก อาจจะมาเสริมทัพในตอนหลังนะครับ ซึ่งหากว่าเป็นจริงตามที่ได้กล่าวมาเนี่ย ก็จะยิ่งทำให้อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยค่อนข้างมีประสิทธิภาพนะครับ เพราะมันอาจจะเหมาะสมกับน้ำหนักตัวรถที่ค่อนข้างมาก ของตัว Alphard และมีการบรรทุกนะครับ คนนะครับ หรือว่าผู้โดยสารเนี่ย เยอะนะครับกว่ารถเก๋ง นอกจากนี้นะครับยังมีการวิเคราะห์จาก Best Car Web ซึ่งเป็นสื่อทางการของทางประเทศญี่ปุ่นเนี่ย ยังมีการวิเคราะห์ว่า All New Toyota Alphard โฉมใหม่ จะมีทั้งรุ่นธรรมดาและรุ่น GR Sport ตามมาด้วยนะครับ อันนี้ค่อนข้างน่าสนใจสำหรับ GR Sport นะครับ เหมือนอย่างที่ Toyota เนี่ยมักจะเดินเกมโดยปล่อยตัว All New ธรรมดามาก่อน แล้วจะมีการเสริมทัพด้วย GR แล้วก็น่าสนใจเข้าไปอีกหากมีไฮบริดเข้ามาด้วย ทั้งหมดนี้นะครับ เราต้องรอติดตามกันในปีหน้า 2023 ที่จะถึงนี้ อีกไม่นานเกินรอนะครับ เพื่อนๆสามารถกด Subscribe ช่อง CAR Magazine Thailand และอ่านและฝากเข้าไปอ่านบทความต่างๆ ได้ที่เว็บไซต์ carmagazinethailand.com ของเรานะครับ หากมีความคืบหน้าเนี่ยไม่พลาดแน่นอนครับ เรามารายงานในทันที แต่วันนี้ต้องจากลากันไปก่อน สวัสดีครับ